Abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Mahālābhaṃ ดวงดอกไม้ มารามดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธที่ได้ตรัสรู้มา ที่ได้ตรัสรู้มา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรมที่น้อมนำคำสอนมา ที่น้อมนำคำสอนมา บูชาคุณพระสงฆ์ บู ชาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัย ที่ดำรงพระวินัย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุ บุตโต เย เทวา สังฆาสมาคารวดา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ไปบนมีอินทราธิปติธิราชเจ้าเป็นเค้าเป็นเงาเป็นประธาน กับทั้งโสรสพรหมตนตรงวิมานอันเลิศเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงประจันตจรแย บนพุงตนรัศมีหงเวหา พระราหัวสุรินทราตนมืดฟ้ามุงมืดหน้าทั่วเวหน ตนตรงวิมานปราสาทในอากาศสถาน กับทั้งท่านท้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ คือพญาทัตตรัตถา พญาพิรุณหกา พญาวิรูปักขา พญากุเวรุราชเจ้าเป็นเค้าเป็นเงาแก่เทพเจ้าทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ทุกผู้ภาษาต่อบูรพัน จึงพร้อมกันมาถวายเครื่องสักการะบูชาและถวายบาตร ทั้งพญานาคราชเพื่อนวางนาทีหลวง พวงกุมภัณฑ์และลิงลำ ถ้วนพร้อมพำจักขุวิญญาณ ตนตรงวิมานเตรียมพอ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอดารดี นางธรณีนอนแนบน้ำ ทุกเถื่อนถ้ำนางน้อยเมขลา ตนรักษาในมนุษย์ส่วนแห่งห้องเมืองคน ในวังวนและย่านน้ำ ทุกเถื่อนถ้ำหินผา ในไพนาและย่านกว้าง กว้างเขตพื้นแผ่นปัตตภี สะโบกขรณีและยมยา ทุกแห่งลามหาไมเนโคตโคสี ทั้งเจดีย์แก้วคู่ ตนสถิตอยู่ในประเทศเขตราชธานี ในจันทบุรีล้านช้าง หลวงพวงและหลวงฮี ถอยผีเรือพระไร่และผาด่าง กำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอยุธยา กำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศเขตห้องอันนา เทพพระเจ้าทั้งหลาย ตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์สี่สถานหลวงเป็นเขา เทพพระเจ้าตนรักษายังจตุรบาทชาลอยพระบาทภูน้ำลอดอาจหนองงานหลวง เทพพระเจ้าทั้งหลาย ปวงรักษาในขอบเขตขันธสีมาวัดหนองใหญ่ ณ สถานที่แห่งนี้ เทพพระเจ้าทั้งหลาย ตนรักษาในเขตบวรของพระพุทธศาสนาในองค์พระหลวงปู่ใหญ่ชัยมงคล พระพุทธรูปโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่อันเป็นมหามงคลในอุโบสถของวัดหนองใหญ่แห่งนี้ ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็อาราธนาอัญเชิญท่านเสด็จลงลีลาลงมาประสมประสุมกัน ณ สถานที่แห่งนี้ เพื่อฟังคำของพวกผู้ข้าทั้งหลาย จักได้กล่าวบาทคาถาถวายเครื่องสักการะบูชาทุกองค์ทุกตนทุกประการ ก็ขอเชิญ สัพเพเทวา สักกัจจัง อาราธนานัง กะโรมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวา อาจาริยปาทัง เม สกริยา สัมปิตยายัง สัพพโทสัง วินาสสันติ สิริเทพเอยา วิโยชยามัง มเหสุรัง ปทวสัง วิสุทธิเทเว สัพภูทิพยสังเคมันตุ มาลสิทธิ โอมพระภูมิพระเปิงพระแม่ธรณีเจ้ากรุงพาลีตังปริวารายะ เอสถายะ อาคัจฉันตุ ปริปูชันตุ สวาหายะ นะมามิ สิริสานาโค ปฐวิยัง ปริภาณโต เทหิเม สุขสัพพทิสัพพทา สูปพยัญชนะสัมปันนัง ปริปูชันตุ โอมนะโมพุทธังรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมธัมมังรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมสังฆังรัตนังสรณังคัจฉามิ อุปริสมิงทิสาภาเค จัตตาโรเทวมหาเทวา จันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะ เสยยาทิทัง ทิโตจะสุรักโขจะเทวเสฏโฐจะเทวปุญญโกจะ จะรังวา นิสินนังวา สยานังวา รัตติงวา ทิวังวา สัพพะตตัง รักขันตุมหาเทวา มหานาคา มหานาคี มหายักษะ มหายักษินี มหาพรหมลา มหาพรหมรีติ บัดนี้เวลา 12 นาฬิกากับนะครับ 47 นาที 12 นาฬิกา 47 นาที ฤกษ์ยามแจ่มจำรัสพุทธพิชัย โปรดโปร่งทั้งเบื้องใต้และเบื้องบน พระอาทิตย์เจ้าและพระจันทร์เจ้ากำลังสถิตในราศีสุภดลลำดับชัย หายห่างจากเสนียดจัญไรทุกประการ เป็นสิริสวัสดิ์พุทธสารประเสริฐศักดิ์ นับฤกษ์เป็นฤกษ์ดีศรีวิบูลย์มนยผล แม้นผู้หนึ่งท่านใดที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีในบุญประเพณีสรงน้ำ ถวายเครื่องสักการะเครื่องบรรณาการ ขอพรจากองค์หลวงปู่ใหญ่ชัยมงคลในงานบุญประเพณีประจำปีของวัดหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้ จะบ่ายหน้าไปสู่หนทางทิศที่ใด ก็จงประสบแต่โชคชัยสวัสดีศรีวิเศษสุขสำราญ มวลหมู่ลูกหลานก็จะเบิกบานเปรมปรีดาปราโมทย์ เป็นฤกษ์ประเสริฐโสตถิผลนิมนต์มังคลา มหาดิเรกอเนกสวัสดีสมควรน้อมนำเข้าสู่พิธี ถวายน้ำสรงและถวายเครื่องหอมแด่องค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล โดยท่านประมุขในงาน ท่านประธานเครื่องในพิธี ท่านชัยวัฒน์ ชัยเวชวิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคุณนาย ท่านนภาพร ชัยเวชวิสิทธิ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ภริยาของท่าน และคณะท่านนายอำเภอศรีสมเด็จนะครับ คณะท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายในวันนี้นั้น ตั้งแต่กาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ สัพพทุกขาวินาสสันติ สัพพภยาวินาสสันติ สัพพโรคาวินาสสันติ พุทธเตเคนะ ธัมมเตเคนะ สังฆเตเคนะ อินทเตเคนะ พรหมเตเคนะ เทวเตเคนะ ทิวาตปติอติโจรติมา ภาติจันทิมา สันนัทโธ คติโย ตปติเตชะสาสาติ เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมาสหปตินามัง อธิกเปสุอาคโต ปัญจปทุมัง ทิสวา สุนโมพุทธายะติวันทนัง สิโรเมพุทธเทวัญจะ นราเต พรหมเทวตา หัตถยัง นารายะกัญเจ วรเวหัตเถ จะปรมาปาเท วิสุรุกันเจวะ สัพพกัมมาปสิทธิเม สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภวันตุเต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยตถาคโต สิทธิ